มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชี้แจงแล้วปมยึดบ้าน 2 ล้าน สาวเป็นหนี้กยศแค่หมื่นกว่าค่ะ จากกรณีที่พี่สาวของผู้กู้ยืมเงินกองทุนได้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ ได้ร้องเรียนผ่านสื่อว่าถูกสำนักงานบังคับเรื่องจังหวัดแพร่ ประกาศขายทอดตลาดทรัพย์โดยเป็นหนี้กยศเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท แต่กลับถูกบังคับคดี เรื่องยึดบ้านราคา สอง ล้านบาทนะคะ ไปขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ตามที่เสนอข่าว ไปก่อนหน้านั้นค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมบังคับเรื่องกฎหมายกระทรวงยุติธรรม หรือว่ายท ได้เผยแพร่เอกสารข่าวนี้ และชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวอยู่ในการดำเนินการของสำนักงานบังคับการจังหวัดแพร่ ตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดแพร่นะคะ โดยโจทก์ได้แถลงต่อเจ้าพนักงานว่าโจทก์ไม่เคยได้รับชำระหนี้ตามที่คำพิพากษาจากจำเลย แต่อย่างใด กรมบังคับเรื่องระบุต่อว่า แต่เนื่องจากทรัพย์สินของจำเลยที่หนึ่ง ผู้กู้ยืมเงินถูกยึดไว้ในเรื่องอื่นแล้ว และไม่มีทรัพย์สินอื่นใดที่จะดำเนินการบังคับเรื่อง เพื่อชำระหนี้ได้ โจทก์จึงขอให้เจ้าพนักงานบังคับเรื่องดำเนินการยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของจำเลยที่สาม ติดจำนองเจ้าหนี้รายอื่น ออกขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ค่ะ เมื่อเจ้าพนักงานบังคับเรื่องได้ยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ตามคำร้องของโจทก์นะคะ ได้แจ้งขอยึดไปยังจำเลยที่สาม พร้อมทางแจ้งให้ทราบว่าสามารถขอไกล่เกลี่ย ข้อพิพาทชั้นบังคับเรื่องได้ ซึ่งจำเลยที่สามได้รับหมายแจ้งแล้ว แต่ไม่ได้มาติดต่อเพื่อขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เจ้าพนักงานบังคับเรื่องจึงต้องดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนด โดยประกาศขายทอดตลาดทรัพย์ดังกล่าวโดยการจำนองติดไปค่ะ กรมบังคับเรื่องระบุอีกว่าทางนี้เจ้าพนักงานบังคับเรื่องนั้น ได้แจ้งกำหนดวันขายทอดตลาดไปยังจำเลยที่สาม พร้อมทั้งปิดประกาศขาย ณที่ทรัพย์ที่จะทำการขายทอดตลาดในการประกาศขายแต่ละครั้ง เรื่องนี้มีการขายทอดตลาดมาแล้วถึง สิบ นัด แต่ไม่มีผู้เข้าสู้ราคา จำเลยที่สาม ซึ่งทราบกำหนดวันขายทอดตลาดโดยชอบแล้วไม่เคยมาดูแลการขายหรือว่ามาติดต่อกับเจ้าพนักงานบังคับเรื่อง เพื่อขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแต่อย่างใด จนกระทั่งได้การขายทอดตลาดครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีบุคคลภายนอกได้ซื้อทรัพย์ดังกล่าวไปในราคา สามหมื่น บาท ซึ่งผู้ซื้อทรัพย์ดังกล่าวจะต้องรับภาระในการไปชำระหนี้จำนองอีกเป็นเงินกว่า สอง ล้านบาทค่ะ กรมบังคับเรื่องระบุด้วยว่าในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ผู้อำนวยการสำนักงานบังคับเรื่องจังหวัดแพร่นั้นได้ลงพื้นที่ร่วมกับอัยการคุ้มครองสิทธิและก็ช่วยเหลือทางกฎหมาย การบังคับเรื่องจังหวัดแพร่และก็ยุติธรรมจังหวัดแพร่นะคะ โดยได้พูดคุยกับจำเลยที่สาม ซึ่งแนวทางช่วยเหลือในกรณีดังกล่าวแล้ว ซึ่งได้กำหนดนัดหมายผู้ซื้อทรัพย์แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้ามาเพื่อเจรจา หาทางออกร่วมกันต่อไปในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ